ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศในช่วงของทางภาคเหนือกันนะครับผม ทั้ง 15 จังหวัดโดยแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่าง ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามกันได้เลยครับว่าสภาพอากาศของทางภาคเหนือวันนี้จะเป็นอย่างไรกันนะครับผมสำหรับทางภาคเหนือตอนบน คาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดที่ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 ถึง 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าสำหรับทางภาคเหนือตอนล่างนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร และจังหวัดพิจิตรนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 32.0 มิลลิเมตรที่อำเภอเถิน จังหวัดลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของทางภาคเหนือดูตามแผนที่ก็จะพบว่าค่อนข้างที่จะมีฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมปกคลุมเกือบทั่วทุกภูมิภาคเกือบทั่วทุกจังหวัดนะครับผมบางจังหวัดก็ปกคลุมทั้งจังหวัด บางจังหวัดก็ปกคลุมเล็กน้อยนะครับ แต่ทางสรุปว่าภาคเหนือเมื่อวานนี้ ก็มีฝนตกกระจายกันไปทั่วครับผมพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการ ดูรายงานสภาพอากาศบริเวณยอดดอยกันครับผมประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน พบว่าดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดที่ 17.0 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 11.0 องศาเซลเซียส มีฝน ปริมาณ 4.6 มิลลิเมตรนะครับส่วนทางกิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่พบว่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสต่ำสุดที่ 14 องศาเซลเซียส ไม่มีฝนนะครับผม สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่มานะครับพ่อแม่พี่น้องพระตำหนักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดที่ 25 องศาเซลเซียสต่ำสุดที่ 14.0 องศาเซลเซียสไม่มีปริมาณน้ำฝนนะครับแล้วมาติดตามการ รายงานอากาศประจำวันของภาคเหนือทั้ง 15 จังหวัด โดยแยกออกเป็นรายอำเภอนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดแพร่ครับผมหม้อห้อมไม้สักถิ่นลักพะลอช่อแฮสีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงามครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันเลยครับผมพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน จังหวัดแม่ฮ่องสอนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอแม่เสลียงอำเภอสบเมยส่วนอำเภอ ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอปางมะพร้าอำเภอปาย เมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่ลาน้อย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดที่ 22 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผมวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนจังหวัดเชียงรายคาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยของเชียงรายวันนี้ได้แก่อำเภอเชียงแสนแม่สายแม่ฟ้าหลวงแม่จันอำเภอเมืองเชียงรายแม่ลาวอำเภอแม่สวยอำเภอพานป่าแดดและเวียงป่าเป้านะครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอเชียงของเวียงแก่น เวียงชัยเทิงอำเภอป่าแดดอำเภอดอยหลวงเวียงเชียงรุ้งพญาเมงรายและอำเภอขุนตาลครับผมอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 32 นะครับต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนภาพรวมของเชียงใหม่สภาพอากาศโดยทั่วไปอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องโดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอ กัญญาณีวัฒนาอำเภอแม่แจ่มอำเภออมก๋อยนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการเวียงแหงเชียงดาวแม่แตงอำเภอพร้าว อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ออนอำเภอแม่เสมิง อำเภอเสมิงอำเภอแม่วางอำเภอจอมทองอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าอำเภอแม่ริมอำเภอสันทรายเมืองเชียงใหม่หางดงสารภีสันกำแพงสันปะตองและอำเภอดอยหล่อเป็นต้นนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34ต่ำสุดที่22องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม จังหวัดลำพูนวันนี้วันเสาร์ที่2พฤศจิกายน พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องโดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอบ้านธิเมืองลำพูนป่าซางอำเภอเวียงหนองล่อง อำเภอบ้านโฮ่งอำเภอลี้ครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกเลยได้แก่อำเภอแม่ทาครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34ต่ำสุดที่22องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับพ่อแม่พี่น้องเมืองรถม้าเมือง ลำปางวันเสาร์ที่2พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอวังเหนือ เมืองปานอำเภอเมืองลำปาง อำเภอห้างฉัตรเกาะคาเสริมงาม สบปราบอำเภอเถินและอำเภอแม่พริกนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนของลำปางวันนี้ได้แก่อำเภอแจ้ห่มงาวแม่ทะและแม่เมาะนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่34ต่ำสุดอยู่ที่22องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับเสาร์ที่2พฤศจิกายนจังหวัดแพร่วันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผมจังหวัดแพร่ทุกจังหวัดทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับวันนี้โดยภาพรวมของจังหวัดแพร่ไม่มีฝนครับผมทุกอำเภอเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34ต่ำสุดอยู่ที่22องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดน่านกันครับผมพยากรณ์อากาศโดยภาพรวมของจังหวัดน่านประจำวันเสาร์ที่2พฤศจิกายนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็คาดการณ์ว่าทุกอำเภอของจังหวัดน่านทั่วทั้งจังหวัด ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดที่22องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศของจังหวัดพะเยากันครับผมเสาร์ที่2พฤศจิกายนพบว่าอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่ใจอำเภอเมืองพะเยา อำเภอภูกำยาวและอำเภอดอกคำใต้อำเภอเชียงม่วนนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน วันนี้ของพะเยาได้แก่อำเภอภูซางเชียงคำอำเภอจุนและอำเภอปงนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่33ต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่21องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับเสาร์ที่2พฤศจิกายน จังหวัดตากภาพโดยรวมลักษณะอากาศโดยรวมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอท่าสองยางและอำเภออุ้มผางนะครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยเช่นอำเภอสามเงาแม่ละมาดบ้านตากแม่สอดอำเภอเมืองตาก วังเจ้าและพบพระนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่35ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผมเสาร์ที่2พฤศจิกายน จังหวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับวันนี้อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอชนแดนบึงสามพันวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพนะครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับเช่นอำเภอหนองไผ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งเขาค้อลมสักลมเก่าและอำเภอน้ำหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่34ต่ำสุดที่23องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมเสาร์ที่2พฤศจิกายนจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางของกำแพงเพชรวันนี้มี2อำเภอครับ ได้แก่อำเภอคลองลานและอำเภอปางศิลาทองนะครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยเช่นอำเภอโกสัมพีนครพานกระต่ายลานกระบืออำเภอเมืองกำแพงเพชรไทรงามอำเภอทรายทองวัฒนาคลองขุงบึงสามัคคีชานุวรักษ์บุรีนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่34ต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดพิจิตรกันครับผมเมืองสารวันวันนี้วันเสาร์ที่2พฤศจิกายนคาดการณ์ว่าจังหวัดพิจิตรโดยภาพรวมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอวชิระบารมีสามงามโพประทับช้างบึงนารางโพทะเล บางบุญนาคและดงเจริญนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนวันนี้ได้แก่อำเภอเมืองพิจิตรสากเหล็กวังทรายพูนตะพานหินและทับค้อนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่33ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมเมืองลังสาดหวานประจำวันเสาร์ที่2พฤศจิกายนอุตรดิตถ์วันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอลับแลอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ทองแสนขันอำเภอตรอนและอำเภอพิชัยนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ได้แก่ท่าปลาฟากท่าน้ำปาดและอำเภอบ้านโคกนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ประมาณ35ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ24องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดสุโขทัยกันครับผมจังหวัดสุโขทัยประจำวันเสาร์ที่2พฤศจิกายนโดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงบ้านด่านลานหอยและอำเภอคีรีมาศนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ได้แก่อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ สวรรคโลก ศรีนคร และศรีสัชนาลัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 24 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลก ประจำวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าพิษณุโลกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยเป็นบางแห่งนะครับผม โดยคาดการณ์ว่าอำเภอที่มีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมืองพิษณุโลก บางกระทุ่ม และอำเภอบางละกำนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ได้แก่ชาติการ วัดโบสถ์ นครไทย วังทอง เนินมะปรางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับ โดยภาพรวมของภาคเหนือ กล่าวโดยสรุปก็คือมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ มีฝนเล็กน้อยนะครับผม กระจายเกือบทั่วทุกจังหวัดครับ แต่จังหวัดที่มีโอกาสเกิดมีฝนมากได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดตาก กำแพงเพชร ลำพูน นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผม